ท่านผู้เป็นมหาบุรุษ พัฒนาตนมาจากสถานการณ์ที่ทุกข์ยากลำบากคับแค้น ผู้ที่ฝึกฝนตนเองบนผ้าขี้ริ้ว ได้บรรลุผลอันยิ่งใหญ่ไพศาลกว้างไกล ผู้ที่ฝึกฝนตนเองบนหิ้งบูชา ได้ผลเล็กน้อยอย่างเชื่องช้า ความสะดวกสบายกับความสามารถนั้นแสลงกัน สถานการณ์อันวิกฤตจะสร้างวีรบุรุษ สถานการณ์อันราบรื่นจะสร้างได้เพียงสามัญชน ในที่ที่โดนดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสี วีรบุรุษอาศัยเป็นที่ฝึกฝนความอดกลั้นอดทน ในที่ที่ถูกกลั่นแกล้ง ลำเอียง ละเลย ทอดทิ้ง บัณฑิตอาศัยเป็นที่ฝึกฝนความหนักแน่น อย่านั่งเฝ้ารอคอยองค์ประกอบที่สมใจหวัง จะพลาดโอกาสฝึกตนไปสู่ยอดคน ก่อนที่ฟ้าจะมอบหน้าที่อันยิ่งใหญ่ให้ผู้ใด จะเคี่ยวกรำปณิธาน ทรมานกล้ามเนื้อผู้นั้นก่อน ถ้าฝึกฝนตนกับเรื่องโหดร้าย ต่อไปภายหน้าจะได้ดี
Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม